รายการคุณแทน เอาละครับสวัสดีกับท่านผู้ชมด้วยนะครับมาเข้าสู่ในรายการ คุณแทนนะครับ เอาละครับวันนี้ท่านผู้ชมอยู่กับที่เกมนี้นะครับผม ก็เขาไม่ได้เป็นผู้สนับสนุนนะครับ เอาละครับวันนี้จะมาเล่นเกมนี้กันนะครับผมก็เล่นได้ ครั้งแรกนะครับนี่ก็คือครั้งที่สองนะครับก็เล่นแบบมึนๆงงๆหน่อยนะครับผม อันนี้ถ้าทุกท่านขัดใจอะไรทุกคนก็ต้องขอไปด้วยนะครับมีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับใครที่เคยเล่นแล้วนะครับผมสามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะครับว่าอะไรตรงไหนยังไงนะครับ ผมก็เพิ่งเริ่มเล่น ครั้งที่สองนะครับไปเราไปหาด่านเล่นกันเลยนะครับ ลองดูมันมีอะไรแบบ น่าเล่นบ้าง อ๋อโหมดอ๋อนี่ก็บอกด้วยเล่นได้ เลเวล10เลเวล10นะครับอันนี้ก็เล่นได้นะครับ เกมที่กำหนดเองอ๋อ เราไปเล่นกับ คนอื่นกันนะครับ รอห้องก็สนุกนะครับที่ผมเล่นครั้งแรกนะครับสนุก วันนี้ครั้งที่สองก็กลับมาเล่นอีกครั้งนะครับผม ก็เลือกอาวุธนะครับที่ตัวเองชอบนะครับนี่อันนี้มีอีกหนึ่งช่องนะครับ เป็นมากเลย สนุกมากนะครับทุกคน โอ้ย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 เดี๋ยววัว ยิงได้หนึ่งตัว โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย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 ตาย โอ้ยโอ้ย อะไรกันเนี่ย มา นี่อยู่ที่ ฐานของเขาเลยเนี่ย ได้เถอะ เพิ่มเลือดก่อนเพิ่มเลือดก่อน โอ๊ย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  ดูเยอะนะดูเยอะนะเนี่ย กระสุนหมด ไอ้โดนยิงตายไปก่อนทุกคน ไปเอาใหม่ มีขี่หุ่นยนต์ด้วยนะครับทุกคน หุ่นยนต์เรา ไม่ กดโกงครับ มา เอ้ยเน็ตหลุด โอเคครับทุกคนครับเอาใหม่เมื่อกี้หลุดนะครับ กำลังมันเลย แต่ครับเนี่ย เริ่มเล่นใหม่เลย มาไป ไป go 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 ตายกับตาย ตายกับตาย มาที่ฐานมันใช่ไหม จะทับฐานมันนะครับทุกคน ไม่ยิงดูเดือดมาก นี่เรากล้านะครับทุกคน โอเคมาเบิดแล้ว เอาไป ตายไหม ตายทุกคน ตายครับตาย ต้มยาก่อนต้มยาก่อน โยโย่ นี่ วางตรงนี้เลยทุกคน อ๋อเราสามารถเก็บปืนของคู่ต่อสู้เพื่อเป็น อันนี้ได้ เป็นกระสุน มาหุ่นยนต์ ขึ้นหุ่นยนต์ นี่ทุกคน ดู มาอีกแค้นกับแค้นทุกคน มาชิมาชิ สิ ตกแค้นครับตกแค้นทุกคน น้องไง โคตรแรงครับปืนหุ่นยนต์19 คิวต่อ9คิวนะครับทุกคน โอ้โห ไงไปเกิดไหนหมด ไม่เกิดแล้วนะมั้ง โอเคอะไรปิ้วๆลูกกระสุนใคร มันสิครับ มันสิครับ ร้อนนะเนี่ยลูกกระสุน มาสิครับ โคตรมันครับทุกคน เสียเงินด้วย เฮ้ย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  โอ้ยเกิดด้านหลังอะเนี่ย ปืนไม่มีวันหมดครับทุกคนลูกกระสุน ไม่มีวันหมด โอ๊ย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  ตายครับตาย โอ้ว้าว โอ้โห ชนะสิครับทีมชนะ ดูใครแบก ดู เป็นใครไม่ได้นะครับผม รับรางวัลครับผม ภารกิจประจำวันนะครับ ได้มาแล้วนะครับ เอาละครับเราเข้าไปดูอุปกรณ์ ปืน นี่ วับปืนของเรา ตูตี ใช่ไหม โอ้โหดูปืน ก็สวยอยู่นะครับ นี่มันเป็นยศด้วยนะครับผมก็จะซื้อได้นะครับ โคตรโหดแต่ละปืน เอาละครับ เกมนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครอยากจะเล่นก็ไปหาดาวน์โหลดกันเอานะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นชื่อ เกมไว้ให้นะครับไปโหลดกันได้นะครับผม เป็นเกมในมือถือนะครับ Play Store นะครับผม ขอ EP นี้ใครชื่นชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ก็ EP นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ EP หน้าจะเป็นคลิปอะไรเกี่ยวกับอะไร ต้องติดตามรับชมนะครับ EP นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ